สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ สองเฒ่าจะผัดถั่วงอกกับถั่วลันเตาค่ะ
ด้วยน้ำเปล่า
ด้วยน้ำเปล่านะคะ เราก็ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะ
เปิดแก๊ส ใส่น้ำเปล่าลงไป
แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่มันจะมีกระเทียม
กระเทียม
มีพริกไทย มีหอมใหญ่ตำนะคะ
อืม วันนี้เราไม่ใส่พริก เพราะกินเผ็ดมากไม่ดีแล้ว ใส่ไป เพื่อเพิ่มเพิ่มรสชาติเนาะ
ใช่ อันนี้ตำเรียบร้อย แล้วก็คนค่ะ รอเดือดแป๊บหนึ่ง พอเดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วลันเตานะคะ
ใส่ถั่วลันเตาก่อน
ใส่ถั่วลันเตาก่อน ล้างเรียบร้อย เด็ดขั้วเรียบร้อย แล้วก็คนค่ะ วันนี้เรางดกินพริกหนึ่งวัน ถั่วลันเตามันจะสุกยากกว่าถั่วงอกใช่ไหม พอถั่วลันเตาที่ใส่เข้าไปนะคะ พอน้ำเดือดนะ เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ
อืมพอถั่วลันเตาเริ่มสุกแล้ว
ถั่วงอกจะสุกง่ายกว่านะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงด้วยเกลือหิมะเนาะ แล้วก็คนค่ะ หอมหัวใหญ่กับกระเทียมมีประโยชน์นะคะ ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะ
อืม สรรพคุณเยอะ
ถ้าน้ำมันแห้งไปนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง
หอมพริกไทยนะ
หอมพริกไทย หอมกระเทียม ปรุงด้วยเกลือ หิมะ หนึ่งช้อนชาเนาะ
เกลือมานี่โซเดียมจะน้อยกว่าเกลือ เกลือที่เรา
ไอโอดีน
ไอโอดีนนะ
แล้วก็คนค่ะ ปล่อยให้เดือดแล้วก็สุกแล้วเนาะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
เริ่มสุกแล้ว งอกสุกหมดแล้ว
ถั่วงอกสุกแล้ว ถั่วลันเตาก็สุกแล้ว
ถั่วเตาสุก
เรียบร้อย ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟ
ใส่จานเลย จานก็ขอเน้นเป็นจานกระเบื้องนะ
จานไม่ใช้เป็นจานกระเบื้องดีกว่านะคะ
อืม
ทนความร้อนกว่า ทำความสะอาดง่ายกว่า เรียบร้อย ทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ